สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแม่นแม่นฮะ อี พี นี้เราจะอยู่กับหลักสิบล่างนะสมาชิกขอเพิ่มเติมมานะฮะอ่ะไม่ว่าการอาจจัดให้ได้อยู่แล้วนะฮะสูตรนี้นะครับเดินดีนะฮะเดินมาสักพักหนึ่งนะฮะกำลังมาแรง <laughs> ทำไมอาจชอบพูดว่าเดินกำลังเดินมาสักพัก <laughs> กำลังมาแรงนะกำลังมาแรงในช่วงนี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่จะ confirm สองตัวล่างได้นะครับ หรือเปล่านะครับ ต้องมาพิสูจน์กันในสูตรนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถิติของงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเนี่ยก็มานะงวดที่แล้วได้สี่กับห้านะครับ หวยก็เดินที่สี่สองนะฮะเข้าอยู่ที่หลักสิบนะหวยยังเดินอยู่นะสมาชิกหวยยังเดินอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันนะฮะจากสูตรนะฮะเราจะใช้หลักหน่วยบวกกันเจ็ดครั้งนะฮะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบวกด้วยคงที่หกนะฮะบวกด้วยคงที่หกก็จะเป็นเก้าสิบแปดนะฮะบวกเก้านะฮะก็เป็นสิบเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะได้เป็นเจ็ดแปดนะสมาชิกเจ็ดกับแปดนะฮะสูตรที่ไม่เหมือนใครนะฮะสูตรที่ไม่เหมือนใครก็ฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะฮะอืมเดี๋ยวผมหาสูตรสูตรเดิมไม่เจอนะอ่ะเดี๋ยวผมจะคิดสูตรเดิมให้สมาชิกนะฮะสมาชิกบอกไม่แน่ใจอ่ะนะครับสูตรเดิมเนี่ยนะครับมันมันห้าเก้าสี่นะฮะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองสี่หกเจ็ดนะฮะบวกคงที่หกอ่าสิบสองนะฮะสิบสองเป็นยี่สิบสี่บวกอีกสิบนะฮะก็เป็นสามสิบสี่ก็ได้สี่กับห้าในงวดที่แล้วนะฮะเดี๋ยวสมาชิกจะงงนะฮะเพราะว่าในงวดกระดาษของแผ่นที่แล้วผมแอดหาไม่เจอนะครับแอดก็เลยเอาแผ่นใหม่มาให้นะครับนะก็ได้ตามนี้งวดที่แล้วก็ได้สี่กับห้าก็ตรงๆแหละนะฮะสูตรนี้ใช้ได้จริงนะสมาชิกแล้วก็ สูตรของวันนี้ก็ได้เจ็ดกับแปดก็หลักสิบนะฮะก็พิจารณากันดูนะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเป็นสูตรที่แตกต่างหรือเปล่า <laughs> เออเนาะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ